ดวงดีวาไรตี้
คิดถึงคนเก่า อ้าว คนเก่าดันกลับมา 5 ราศีค่ะ ที่คนเก่ามีเกณฑ์จะกลับมาในช่วงนี้นะคะ จะมีราศีอะไรกันบ้างนะ ไปดูกันดีกว่าทุกคน ช่วงนี้มันก็จะมีเนาะแบบว่าคิดถึงคนเก่า ฝันเห็นคนเก่าอย่างเงี้ย มาดูกันค่ะ 2 ราศีนี้นะ แม่หมอต้องบอกเลยนะคะว่าแบบ กลับมาไม่ค่อย work ค่ะ ก็คือ มีเกณฑ์ที่กลับมานะคะ จะเป็นเจ้ากรรมนายเวร เป็นคู่กรรม เป็นคนมาสอนบทเรียนให้เรา เป็นคนที่ทำให้เรา คือมันกลับมาทำให้เราเจ็บปวดอีกครั้งอ่ะ มันก็จะได้แก่ราศีพิจิกนะคะ คนราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์มากๆค่ะ ที่คนเก่าจะกลับมา แล้วคือกลับมาไม่ค่อย work เท่าไหร่ อีกราศีหนึ่งนะคะ ที่กลับมาเนี่ยยิ่งไม่ work ยิ่งกว่าเดิมคือราศีมังกรค่ะ มีเกณฑ์ที่คนนี้อาจจะยังเลิกกันไม่ขาดเลยนะ แต่ยังคาราคาซังกันอยู่ เดี๋ยวแบบหายไปอ่ะ เดี๋ยวมันวนกลับมาอีกรอบ คือเขาวนกลับมา เขาจะมาทำให้เราแบบ เฮ้ย ยังไงซิ แกจะทำตัวดีขึ้นหรือเปล่า แต่ก็เหมือนเดิม ดังนั้น2ราศีนี้นะคะ ถ้ามีคนเก่ากลับมาเนี่ย อาจจะไม่ work เท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากเล่นกับไฟแม่หมอก็จะไม่ห้ามอะไรนะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะ อีก3ราศีนะคะ ที่กลับมาแล้วมันดี แล้วมันปังนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยราศีกรกฎค่ะ ราศีกรกฎเนี่ยกลับมาเนี่ยมีเกณฑ์ที่เขาจะมองว่าเราอ่ะ support ชีวิตเขาได้ดี ดังนั้นเขาไม่เคยเจอใครแล้วอ่ะที่ดีเท่ากับเรา เขาก็เลยแบบว่าอยากกลับมาอะไรอย่างเงี้ยมาขอโอกาสใหม่ ก็คือกลับมาสำนึกผิดแหละเอาจริงๆ แล้วก็ราศีถัดไปค่ะ คือราศีสิงห์ ราศีสิงห์เนี่ย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรดีอะอยู่ๆเราก็สวยขึ้น อยู่ๆเราก็หล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบ เฮ้ย ฉันคิดผิดเปล่าวะที่ทิ้งเธออะไรอย่างเงี้ยที่เทกันไป เขาเลยแบบขอกลับมาอีกรอบละกัน return อารมณ์แบบสวยขึ้นแล้วเปลี่ยนใจประมาณนั้นนะคะ และสุดท้ายค่ะราศีกุม ความราศีกุมเนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยเราแบบเป็นชาวธาตุลมเนาะ เราก็จะมีความเป็นแบบเจ้าสังคมอยู่ด้วยส่วนหนึ่งค่ะ มีเกณฑ์ที่จะเจอเขาผ่านทางงานสังคม ผ่านทางโลกออนไลน์ แล้วแบบมันจะได้กลับมา return แบบงงๆอ่ะ ซึ่งมันเป็นการ return แบบ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะ มันจะไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก ดังนั้น3ราศีเนี้ยถ้า return กลับมาคือโอเคเลยค่ะ แต่ยังไงก็ช่างนะคะ เราก็ต้องอยากรู้ detail ใช่ปะแม่หมอมีดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ เผื่อใครที่แบบเอ้ากลับมาจริงอะแล้วอยากรู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ ก็สามารถทักเข้ามาดูดวงด้วยกันได้เลยนะคะ แล้วก็จบไปแล้วค่ะสำหรับ 5 ราศีคิดถึงคนเก่า คนเก่าก็กลับมาเฉยเลยนะคะ อ้าว เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย